สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องจงคนภูเวียงเด้อค่ะ มื้อนี้พากันไปเฮ็ดหยังติ มาเบิ่งค่ะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจงคนภูเวียงแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้เพิ่นสิพาไปหาปลาพี่น้อง เพิ่นสิพาไปใส่ดางว่าซั่น มื้อนี้เพิ่นให้มานำ <laughs> ค่ะ ก็เลยติดตามเพิ่นมาค่ะ เพราะว่าข้อยบ่ได้มาหาปลาจั่งซี้จักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่เพิ่นไปกันนะ เห็นเพิ่นได้ปลากันคนละ 30 20 30 โลเนาะค่ะ เพิ่นเอาเบ็ดไปตกเอาจั่งซี้ เพิ่นได้มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ เด้ บัดนี้หมู่ค่ะ ที่รู้จักกันอยู่หมู่บ้านใกล้ๆ กันนี่ล่ะค่ะ อันนี้เป็นแม่น้ำอยู่ใกล้บ้านข้อยคือกันค่ะ สิอยู่ระหว่างกลางหมู่บ้านของหมู่อะค่ะ บ่ไกลกันค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้ำใหญ่ๆ เป็นแม่น้ำจืด ปลากับปลาแม่น้ำจืดค่ะ แต่น้ำบ้านเพิ่นใสใสค่ะ น่าเล่น แต่ว่ามันหั้งเย็น <laughs> ลงบ่ได้ดอกค่ะ น้ำลึกพร้อม ค่ะ เป็นคือจั่งห้วยใหญ่เลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ ก็อยู่หลังบ้านข้อยนี่ล่ะ แต่ว่าข้อยก็ต้องอ้อมนะคะ อ้อมมาหาหมู่ เพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเนาะ ค่ะ เพิ่นก็เลยนัดให้มาลงใส่ดางอีก ค่ะ มื้อนั้นมื้อแรกอะเพิ่นไปใส่ ข้อยบ่ได้มานำเพิ่นดอก บัดนี้ได้ปลามาเพิ่นก็เอาให้แล้วว่า เอาให้แล้วข้อยได้ต้มกินปลาเนาะ ปลาสด ก็แซ่บซะแล้วบัดนี้ บัดนี้ลาวก็เลยนัดมาลงอีกเทื่อสุดท้ายก่อนหิมะสิตก <laughs> ค่ะพี่น้องจ๋า ดีใจว่าซั่น ก็ยังดีค่ะ ได้มาลงก่อนหิมะสิตกอยู่ ค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ อันนี้ลงเส้นแรกค่ะพี่น้อง รอบนี้เพิ่นลงหกเส้น ดางหกเส้น ค่ะ ก็เลยถ้าเบิ่งว่าสิได้บ่จั่งซี้นะ มื้อแรกเพิ่นมาลงนะ เพิ่นลงสามเส้น ค่ะ ก็เลยได้ประมาณ 20 โตนี่ล่ะ <laughs> ปลาก็ได้ แต่ว่าปลาบ้านเพิ่นมีแต่รุ่นงามๆ เด้อค่ะ บ่มีได้โต มันบ่ติดดางได้ โตน้อยๆ คลอแคแล อันนี้ติดแบบรุ่นใหญ่เลยค่ะ ปลาคล้ายๆ ปลาตะเพียนบ้านเฮาน่ะ ปลาหางแดงนะแหม ขูดเกล็ดออกก็ว่ามันปลาตะเพียนบ้านเฮาหั้นแหล้ว <laughs> ค่ะ ก็มีปลาแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ปลาอิหยังบุ บ้านเพิ่นเอิ้นปลาซิกอิหยังซี้ แล้วก็เออริง แล้วก็ปลาตะเพียนนั่นล่ะ แต่ว่ามันมีชื่อของมันอยู่ดอกว่า ข้อยก็บ่รู้ว่าบ้านเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เพิ่นลงครบหกเส้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพากันกลับค่ะ จั่งใดก็ฝากขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ